สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำปากแตกสั่งเพิ่นมาจ้ะเป็นหยังคือว่าตำปากแตกอ่านอ่านตามชื่อมื้อนี้สั่งแกร็บมาพี่น้องบ่กล้าออกไปตลาด ก็เลยสั่งมาแบบนี้ อืม ปลาหมึก บ่รู้ว่าใส่หยังให้แหน่พี่น้อง ราคาครกละสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยครกเนี่ย <laughs> เบิ่งจากจากที่เบิ่งเนี่ยก็น่าจะมีแบบทุกอย่างนะ กุ้ง หอยนางรมหอยแมลงภู่หอยลาย หอยแครงก็มี ปูม้า กุ้ง ปลาหมึก เอามีครบเลยอาหารทะเล <laughs> อืม มีข้อหมูย่างพร้อม อืม มีทุกแนว ได้หลายค่ะคือสิกินบ่เบิดดอกมื้อนี้ ช่วงนี้ก็หยุดยาวพี่น้อง ที่จริงถ้าบ่ติดโควิดก็กลับบ้านนั่นแหละ เพราะว่ามันได้หยุดยาว แต่ว่ายังติดอยู่ก็เลยบ่กล้ากลับ เป็นห่วงคนอยู่บ้าน อืม ยำหยังเนาะบัดนี้ มื้อนี้ขออนุญาตปล่อยผม เพราะว่าผมบ่แห้งพี่น้อง สระผมแล้วบ่ทันได้ไดร์อยู่ หอยนางรม สดๆเลยเหรอ อืม หอยลาย หอยแมงภู่ <laughs> มีทุกหอย ข้อหมูย่าง อืม <laughs> ใส่ซุแนวอีหลีว่ะ อืม หอมเดี๋ยว ปูม้า กินไปกินมากับเผ็ดอยู่นะพี่น้อง ข้อหมูแซ่บดีอ่ะ อืม หอย หอยนางรมคือให้หลายแท้ ก็สมราคาอยู่นะพี่น้อง ได้หลายคัก อืม บ่มักกินใบมันอะ อืม อืม เคี้ยวอะไร <laughs> มันมาจากหอยใช่ไหม โอ้ย มันมาจากหอยหรือมันมาจากอะไร เผ็ด หรือว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้กินเผ็ดมั้งพี่น้อง ตั้งแต่หยุดมาสามสี่มื้อ พอกลับมากินแล้วมันเผ็ดแห้งไหม คันกินซุมื้อก็ไคอยู่ อิ่ม บ่เบิดหลายคักอีหลี ไปแล้วพี่น้อง บางอย่างเขาก็เต้นแอโรบิกอาบน้ำมาเลย <laughs> ไม่นั่งกินคลิปเดี๋ยวแรกนี่ก็ต้องไป ออกกำลังกายรีดไขมันคือเก่าพี่น้อง เป็นหยังคือออกมันบ่เดี๋ยวใส่ชุดทำงานแต่กี้ใส่ใส่ใส่ M ทุกมื้อนี้เกือบจะ เอ็กซ์ แอล แล้วนะพี่น้อง ก็เลยต้องเอาไขมันเจ้าของออกแน่เพราะว่ากางเกงทำงานกางเกงยีนที่เจ้าของใส่ใส่ S ใส่ M มาเนี่ย ใส่บ่ได้จักโตเลย โอ้ยบ่แม่นหยังดอกเสียดายชุดพี่น้องเต็ม เต็มตู้มันใส่บ่ได้เราจะไปซื้อใหม่มันก็จั่งใดอยู่เนาะมันก็หลายเทิงเจ้าของก็ พออ้วนขึ้นมาแน่มันก็บ่สำบายโตนะพี่น้องก็เลยช่วงนี้ควบคุมอาหารแน่ก็คือ บางมื้อจะกินแค่ในคลิปนอกนั้นก็คือบ่กินเลยเบิดมื้อพี่น้อง บางมื้อจะกินแค่เนี่ยส้มตำ ถ้านอกเหนือจากหิวอีหลีก็จะเป็นไข่ เป็นไข่พี่น้องหลายคนเป็นหยังคือว่ากินหลายแล้วคือบ่อ้วนก็น้ำหนักขึ้นอยู่นะพี่น้องขึ้นจากเดิมอ่ะเกือบสิบโลเป็นหยังอ้วนคักเด้อแต่กี้แอลสี่สิบเก้าแค่สี่สิบเก้าห้าสิบแค่นั้นเองน้ำหนักแอลพี่น้อง ตอนนี้เราจะหกสิบแล้ว ไผว่าแอลบ่อ้วนขึ้นไผว่าแอลบ่ บ่น้ำหนักบ่ขึ้นพี่น้อง นี่แหละสาเหตุเป็นหยังคือต้องควบคุมอาหารช่วงนี้เนาะ เออตะกี้ก็คิดว่าเจ้าของจะบ่ได้ขึ้นหลายปานนี้แต่ว่า ขึ้นมานี่ก็พยายามลดอยู่พี่น้องก็กินพยายามกินให้ได้คาบเดียว เป็นอาหารหลักเนาะอาหารรองก็อาจจะเป็นไข่ต้มหรือว่าอาจจะเป็นแกงจืด อาหารเบาๆบ่เน้นแป้งพี่น้องจ้าเอาสำหรับมื้อนี้ก็ กินบ่เบิดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ โอ้เสียงก็แหบ <laughs>